ASEAN Federation of Geoscience Organization ดรของรัฐบาลไทย ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การประชุมธรณีศาสตร์ระดับภูมิภาคครั้งที่ 18 มีการให้คอมเมนต์ ซึ่งคาดว่าน่าจะเข้าสู่เป็นอุทยานความต้องการของสังคม โดยมุ่งเน้นที่การวิจัยทางธรณี สามารถช่วยพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์แห่งแรกในประเทศไทย ที่มีสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมกับการจัดประชุม ซึ่งมีความพยายามอย่างไม่เหน็ดเหนื่อย และมีความมุ่งมั่นต่อธรณีศาสตร์
Two, one. Memorable event that the cooperation across the countries, not only executive on stage for the great opening of the GOC 2024.
กล้องนี้นะครับ
ถ้าเสร็จแล้วให้สัญญาณหนูนะ หนูจะเชิญสองคนที่สัมภาษณ์ขึ้นมา
คือเป็นโชคดีนะครับที่ประเทศไทยโดยจังหวัดขอนแก่นเนี่ยทางสมาคมธรณีแห่งประเทศไทย ร่วมกับสมาคมธรณีอาเซียน ก็มีอยู่ 5 ประเทศนะครับ มีประเทศไทย ฟิลิปปินส์อินโดนีเซีย มาเลเซีย แล้วก็พม่าได้ร่วมกันมาจัดประชุมเชิงวิชาการ โดยมีคอนเซ็ปต์คือการประชุมธรณีเพื่อการพัฒนาทางสังคม ทางความรู้องค์ความรู้ทางธรณีจะใช้ในการพัฒนาประเทศชาติและทางสังคมได้อย่างไร นี่คือโจทย์นะครับ ทาง 5 ประเทศที่ผมได้กล่าวมานะก็มีนักธรณีชั้นเลิศนะฮะผู้มีองค์ความรู้ต่างๆ ก็จะมาพูดถึงโอกาสที่เราจะใช้โครงสร้างทางธรณีไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเตือนภัยทางภัยพิบัติ เรื่องการ พบซากไดโนเสาร์ ซึ่งมีความสมบูรณ์เป็นระดับต้นๆของโลกนะอยู่ที่ประเทศไทย รวมทั้งการใช้โอกาสทางทรัพยากรแร่ต่างๆ ในการช่วยในการพัฒนาประเทศ ในการเพิ่มยุทธศาสตร์ในการแข่งขัน ด้านการส่งเสริมการลงทุนในภูมิภาครวมทั้งโลกที่ประเทศไทย ซึ่งปัจจุบันนี้ก็มีเทรนด์ในเรื่องการพัฒนาอุตสาหกรรมเกี่ยวกับพลังงานสะอาดเพื่อลด ภาวะโลกร้อนนะฮะการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศก็คือประเทศไทย ก็เป็นประเทศหนึ่งที่ ต่างชาติให้ความสนใจที่จะมาลงทุนในการผลิตรถ EV ซึ่งเราก็ได้ทราบข่าวทาง อย่างต่อเนื่องมานะครับ ซึ่งประเทศไทยก็โอกาสดีทางกรมทรัพยากรธรณีปีนี้ และปีอีก 2 ปีข้างหน้าเราก็จะช่วยสนับสนุนฐานข้อมูล เรื่องปริมาณแร่สำรองของประเทศ เพื่อจะเป็นโอกาสที่เราจะแข่งขัน ในการพัฒนาอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องต่อไปครับ
ครับบทบาทในการทางธรณีวิทยาเพื่อการรักษาโรคนี้ มันสามารถที่จะพัฒนาให้กับประชากรได้อย่างไร
จริงๆจริงๆแล้วเนี่ยโลกใบนี้เนี่ย พื้นฐานการเติบโตการพัฒนาก็มาจากฐาน ทางธรณีนะครับธรณีก็คือฐานของโลกเนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับหลายเรื่อง การเปลี่ยนแปลงของโลกตั้งแต่ยุคโบราณมาถึงปัจจุบัน มีการเคลื่อนตัวของเปลือกโลก ยุคต่างๆ มาจนถึงปัจจุบันเนี้ย หลายพันล้านปีนะครับ เกิดสิ่งมีชีวิตหลายหลายช่วงชั้น หลายช่วงเวลาต่อมาจนปัจจุบันนี้เราก็มีการค้นพบซาก ไดโนเสาร์ในประเทศไทย ซึ่งก็ถือว่าเป็นประเทศที่มีซากไดโนเสาร์ที่สมบูรณ์ มากและพบความหลากหลายชนิดพันธุ์ โดยเฉพาะที่จังหวัดขอนแก่น เราพบถึง 10 สายพันธุ์นะที่เนี่ย ก็เป็นโชคดีที่ชาวขอนแก่นจะได้ช่วยกัน ในการโอกาสที่เราพบ ซากดึกดำบรรพ์เนี่ยในการต่อยอดในการส่งเสริมทางองค์ความรู้และก็ด้านการท่องเที่ยว ก็จะเป็นการ กระตุ้นเศรษฐกิจชุมชน เพื่อให้พวกเราได้สามารถเอาโอกาสที่ทรัพยากร ธรณีที่เราพบ ซากเนี่ย มาต่อยอดในการพัฒนาด้าน การส่งเสริมวิสาหกิจชุมชน การพัฒนาโอกาสด้านอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว รวมทั้งการใช้ สิ่งที่เราเรียกว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ในการประชาสัมพันธ์เรื่องการพัฒนาเศรษฐกิจ ในทุกระบบรวมทั้งตั้งแต่ฐานรากจน เศรษฐกิจโดยภาพรวมของขอนแก่นและของประเทศ ต่อไปครับ
ครับในมุมมองของการสนับสนุนขอนแก่นเข้าสู่ยูเนสโก Global Geopark นี่ครับมีมุมมองยังไง
ก็เป็นโชคดีนะตอนนี้ก็เหมือนเราได้แล้วล่ะครับ เหลือเราเพิ่มข้อมูลในบางส่วนที่ทางยูเนสโกให้เราตอบความเชื่อมโยง ในเรื่องพื้นที่ในเรื่องวัฒนธรรมในส่วนเกี่ยวข้องของพื้นที่ที่ <coughs> เป็นกิจกรรม ในภาพรวมของ Geopark ซึ่งตอนนี้เราก็คาดว่า จะ ได้ เป็น Geopark ในระดับยูเนสโก ไม่เกิน 2 ปีนะฮะเหลือยืนยันอีกครั้งหนึ่งแค่นั้นเองครับ ก็เป็นโชคดีครับ น่าจะมีข่าวดีไม่เกิน 2 ปีครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณ